ถ้าเชื่อก็หยุดฟังกันจนจบ แต่ถ้าไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้คนไม่เชื่อไม่ใช่พลังงานของเขา แต่ถ้าเชื่อนี่คือพลังงานของคุณครับ มาวันนี้นะครับพี่มาทำแรนดอมพลังงานสำหรับคนที่หยุดฟังคลิปนี้จนจบนะครับนะ เอาเป็นว่าในไพ่เนี้ยในชุดนี้เนี่ยมันจะมีความหมายและก็มีความโดดเด่นในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าคนที่หยุดฟังกัน จนถึงตอนนี้คนที่หยุดดูกันตอนนี้เนี่ยในเดือนนี้ นะในเดือนพฤษภานี้ เขาจะโดดเด่นในเรื่องอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่จะเกิดกับเขานะครับนะก่อนรับฟังคำทำนายนะครับอย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์นะครับและก็พิมพ์รับคำทำนายถ้าคำทำนายของพี่ตรงใจกับคุณนะครับนะเอาสักกี่เรื่องดีเอาสัก2เรื่องแล้วกันนะเอามา2ใบ เรื่องที่1คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เดือนนี้เขาจะโดดเด่นในเรื่องไหนครับนะบอกไพ่บอกพี่ทีครับ ฟึบปึ้ง นะตอนนี้เนี่ยขึ้นไพ่เทวฤาษีนะครับจะต้องบอกก่อนนะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรียบเรียบง่ายๆไม่มีเรื่องอะไรที่หวือหวานะครับไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ทุกข์ใจนะครับจะเป็นเหมือนน้ำที่ไหลนิ่งๆนะครับไม่มีคลื่นใต้น้ำไม่มีอะไรมากระทบนะครับเรื่องที่1นะอีกสักใบหนึ่งครับเรื่องนี้เดือนพฤษภานี้คนที่ผ่านเป็นคลิปนี้ ดวงชะตาเขาจะยังไงครับนะ เดือนแห่งสายฝนนะครับนะแน่นอนครับฝนตกลงมาครับมีความชื่นเย็นนะครับฉ่ำเย็นนะครับในเดือนนี้ครับเป็นเรียบๆง่ายๆนะเดือนนี้นะเรื่องเรียบๆง่ายๆเลยครับปุ๊บนะอ่ะ ใบสุดท้ายนะครับ ไพ่กามเทพ เอาละนะ ในความ นิ่งๆเนี่ยมันมีคำว่ากามเทพอยู่ในนั้นอันนี้พี่ไม่ได้เตรียมไพ่นะพี่หยิบสดๆนะครับพี่บอกให้เลยครับว่าถ้าขึ้นไพ่ในลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย สำหรับคนโสดชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับจบด้วยกามเทพนะครับอาจจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายๆเดือนนี้ นะครับท้ายๆเดือนปลายเดือนพฤษภาคุณอาจจะเจอในเรื่องของความรักดีๆเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ นะครับแต่ให้บอกเลยครับว่า เดือนนี้ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างนะครับใครคิดจะเริ่มต้นอะไร เดือนนี้เหมาะกับคุณมากๆครับหลายๆคนที่ผ่านเมนคลิปนี้พิมพ์รับคำทำนายเพื่อรับพลังงานนี้ให้เป็นของคุณนะครับ